มอบเครื่องหมายเชิงสัญลักษณ์และก็ประกาศนียเพื่อให้ทราบว่าได้ร่วมโครงการสมุยพลัสโมเดลครับ
ชื่อเรือทองเพชร100ครับ ครับตั้งแถวครับตั้งแถวครับ
ไปตลาดนัดขยะเหรอ เนี่ยค่ะ
ครับเรือดวงพร99ครับ ดับ6ครับเรือพีรพัฒน์19ครับ สมุยพร้อมครับ
มอบให้กับพี่น้องผู้ประกอบการเรือรับจ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไปแถวไปเกาะราบเกาะแตงเกาะมัดสุมอะไรต่างๆนะครับสุดแล้วแต่ที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปเที่ยวนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจ ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว สร้างความมั่นใจในเรื่องของ มาตรฐานในเรื่องราคาที่เป็นธรรมให้กับนักท่องเที่ยว
ท่านผู้ว่าค่ะค่ะกับเจ้าของ
เนี่ยจะได้เห็นเลยว่ารับแล้วแล้วเราก็ติดให้แล้ว
มีความปลาบปลื้มใจครับ เพราะว่า อย่างน้อยๆคนเรือก็ได้มีความ ดีใจว่าจะได้มีลูกค้ามาแล้วก็เรือก็ ปลอดภัยทุกอย่าง ก็พูดถึงสภาพตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาว ต่างประเทศก็เริ่มเข้ามาครับเริ่มมีบ้างครับ
อยากให้มีอย่างนี้บ่อยๆไหม
ก็ จริงๆแล้วจากใจคนเรือทุกคนก็อยากให้มีนักท่องเที่ยวอย่างนี้ประจำเลย
เราเหมือนกับเด็กครับเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำนะครับแต่เดี๋ยวพอรัฐบาลเปิดประเทศขึ้นมาแล้วก็เปิดน่านฟ้าต่างๆเนี่ยก็จะนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าของเรานะครับก็จะเกิดรายได้นะครับเกิดการจ้างงานเกิดการที่จะพี่น้องประชาชนผู้ประกอบอาชีพต่างๆนะครับทั้งเรือทั้งรถนะครับแล้วก็สถาน อาหารร้านอาหารต่างๆก็ได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับเราขอให้รักษามาตรฐานไว้นะ มาตรฐานของสมุยพลัสโมเดลนะครับซึ่งเป็นชาพลัสต่างๆนะครับมาตรฐาน ต้องสร้างความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินให้กับนักท่องเที่ยว เราต้องสร้าง ความปลอดภัยในชีวิตในเรื่องสุขภาพให้กับนักท่องเที่ยว แล้วก็ต้องสร้างความมั่นใจในเรื่องของ ราคานะครับที่เป็นมาตรฐานยุติธรรมให้กับนักท่องเที่ยว แล้วก็นักท่องเที่ยวจะได้มาเที่ยวในโครงการสมุยพลัสโมเดล ต่อไปครับ